สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อของรางวัลนะครับให้กับผู้โชคดีนะครับกับกิจกรรมส่งพัสดุที่ The Letter นะครับลุ้นรางวัลนะฮะซึ่งเดือนนี้เราก็จะมีแท็บเล็ต Huawei 2 รางวัลนะครับแล้วก็ตัวมี่นะครับ Smart Band นะครับ7อีก 5 รางวัลนะครับแล้วก็ Power Bank อีก 20 รางวัลนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของรางวัลให้กับลูกค้าผู้โชคดีกันครับไปครับ